MT อัปเดตประจำวันที่ 26 กรกฎาคมค่ะ กลับมาอีกแล้วสำหรับโครงการ Management Trainee ของ UMC Uniqlo Manager Candidate ใครที่อยากจะโตหน้างานของสาย store อยากจะเป็น Store Manager แนะนำให้รีบสมัครเข้าไป โครงการของ UMC หรือ Uniqlo Manager Candidate ต้องบอกก่อนว่า UMC ปั้นเราเพื่อเป็น Store Manager ภายในเวลา 2 ปี หลังจากนั้นอีก 5 ปีสามารถโตเพื่อเป็น Area Manager ได้หมายความว่าอะไร อายุยังไม่ถึง 30 อาจจะสามารถโตเพื่อเป็น Area Manager ได้ด้วยซ้ำมันคือตำแหน่ง Management Level ทุกคน เพราะฉะนั้นโอกาสดีพลาดไม่ได้ ใครอยากจะทำงานกับบริษัท International ให้รีบสมัครเข้าไป เปิดรับสมัคร 26 กรกฎาคมนี้จนไปถึงวันที่ 15 กันยายน โครงการ Uniqlo Manager Candidate จะคัดเลือกทั้งหมดประมาณ 3 เดือน นี่คือหลังจากทำข้อสอบนะ วัดจากทำข้อสอบไปจนถึง process ที่เป็น Final Interview ค่ะ คัดทั้งหมด 3 เดือน ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเวลา process ของการคัดเลือกของเขามีอะไรบ้าง 1 ก็คือคุณต้องผ่าน self test ให้ได้ก่อน self test ของที่นี่พี่ลักษณ์จะบอกว่า self test ปกติจะเป็นของ HSL เดิมทีค่ะจะมี 3 part คือ numerical ที่เป็นกราฟตารางรูปภาพ มีอะไรอีก มีในส่วนของ inductive ที่เป็นรูปภาพ ภาพต่อไปคือภาพอะไร และส่วนสุดท้ายค่ะ เป็นในส่วนที่เรียกว่า deductive คือการเรียง sequence ของการเจอกันของการทำงาน สิ่งเหล่านี้จะมีนะคะ แต่ประเด็นคือต้นปีเพิ่งจะเปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็น numerical กับ deductive มีแค่2 part เท่านั้น หมายความว่าอะไร ใครที่นะคะไม่เก่งเรื่องการคิดคำนวณเชิงซ้อนนะคะ อันนี้จะมีปัญหา ใครที่คำนวณกราฟตารางเปอร์เซ็นต์ pie chart ไม่เป็น อันนี้ก็จะมีปัญหา เพราะฉะนั้นนี่คือรอบแรกจะต้องทำนะคะ self test SSL ให้ผ่าน รวมไปถึงตอนต้นปีเขามีเปิดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะต้องทำ video interview ไปพร้อมกันด้วย ซึ่งนะคะคุณต้องผ่าน 2 อย่างคุณถึงจะสามารถไปต่อในรอบต่อไป นี่คือด่านแรก ด่านแรกผู้สมัครที่ถูกคัดกรองแล้วจะต้องผ่านข้อสอบ self test และ video interview ให้ได้ก่อน ใครจะเตรียมด่านแรกสามารถใช้เซตหนังสือนะ เซตที่เป็นอะไรบ้าง จะเป็นเซตนะคะ Young Blood 2เล่มคือแบบฝึก self test 100 ข้อ หนังสือ Young Blood รวมไปถึงอีกเล่มหนึ่งเรียกว่าผ่าน video interview ง่ายๆ ต้องรู้เทคนิคอีบุ๊ก3เล่มนี้ราคา 2797 ในขณะที่เมื่อผ่าน phase นี้แล้วนะ ไปต่อนะคะ ไปต่ออีก phase หนึ่ง phase หนึ่งจะเป็นในส่วนของการสัมภาษณ์และ HR interview เมื่อเข้ามาสู่ process HR interview พี่ลักษณ์จะบอกว่าโครงการ Management Trainee ของที่นี่ HR interview แบบเขาเรียกว่าเป็นคู่เนาะเป็นคู่อ่ะไม่ได้สัมภาษณ์คนเดียวนะ สัมภาษณ์ทีละคู่ไอ้ความงุนงงุนงงก็คือว่าเดี๋ยวเปลี่ยนคำถามนะมาหาฉัน ฉันก็เตรียมตอบโอเคปะอีกคนกำลังคิดว่าแล้วฉันต้องเตรียมตอบด้วยไหมเนี่ยพอหันไปหาอีกคนเปลี่ยนคำถามค่ะ เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่าการสัมภาษณ์คู่มันมีเรื่องที่จะต้องคิดนะคือยิ่งนั่งเป็นคู่กันบางทีความประมาทของอีกคนส่งผลถึงความมั่นใจของอีกคนไปด้วย ในขณะที่ถ้าคุณได้คู่ที่ดีคือ อย่างเช่นน้องบางคนนะคะ เข้าไปสัมภาษณ์พร้อมกับน้องของพี่รักน้องของพี่รักใช้ storytelling ได้ดีหมายความว่าอะไรคนข้างๆ ต่อให้ไม่เรียนมานะ แต่เขารู้ว่าคนข้างๆต้องพูดแบบเป็นเรื่องราวแบบนี้ใช่ไหม เขาจะสามารถเรียนนะ role acting แบบนี้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเพื่อนดีคู่ดี เราจะสัมภาษณ์ไปแนวทางเดียวกันได้ด้วย เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่รอบปีที่แล้วน้องพี่รัก feedback มานะว่าพี่รักคือหนูพูดก่อนแล้วเขาก็มาตามสไตล์หนูเลยนั่นคือตัวเรา lead เรากำลัง lead เพื่อนให้เป็นในแบบนี้ เพราะการเล่าถ่ายทอดเรื่องแบบ storytelling ได้ มันคือจุดตัดที่ทำให้กรรมการรู้จักเรามากขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเรียนรู้นะมาอยู่ในคลาสสอนสดซะนะคะอ่ะนี่คือรอบไฟรอบ HR interview เมื่อผ่านขอทานโทษ เมื่อผ่านคุณจะได้ไปต่อค่ะ รอบที่เรียกว่า on-site on-site จะต้องไปลงที่หน้างานไปฝึก rotate มันคือเราเลือกเขาเขาเลือกเรา เราลองไปอยู่หน้างานดูสิว่าเราชอบไหม และเขาก็จะให้โอกาสเรามาอยู่หน้างานว่า store คนนั้นโอเคกับเราไหม เพราะอะไรหน่วยก้านมันใช้ได้ไหม เรากำลังเลือกกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นใครที่จะไปที่นี่จะมีโอกาสได้เลือกเขาเลือกเรา ท้ายที่สุดค่ะ สุดท้ายเลยคือรอบ final interview ที่นี่สัมภาษณ์กับคณะกรรมการ คณะกรรมการประมาณเป็น10ท่านเลยทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ใน process เวลาประมาณ 3 เดือน ถ้าใครจะฝึกจะไปที่นี่ นี่คือโครงการระดับ 50K บวกบวกๆซึ่งปลายทางมันคือการเป็น Area Manager พี่รักแนะนำให้คุณ all in ถ้าจะเรียนแนะนำให้เรียนแบบสอนสด ตอนต้นปีพี่รักมีเตรียมเป็นแบบแบ่งเฟส คือเฟสแรกคืออะไรบ้าง เฟสแรกจะเรียนทำข้อสอบ ฝึกทำข้อสอบ และฝึก video interview เฟสแรกนะคะ ซึ่งถ้าใครอยู่เฟสแรกนะจะได้เรียน 2 วัน ตอนนี้ยังเปิดอยู่ใครจะเรียนแบบแบ่งเฟสก็ได้จะเรียนแค่ 2 วัน part สอบก่อน ซึ่งถ้าใครผ่านแล้วคุณค่อยไปเรียนอีกเฟสหนึ่งที่เป็นเฟสที่ 2 เฟสที่ 2 คือแบบที่ถ้าผ่านในรอบสอบและจะมาเรียนสัมภาษณ์จะเรียนอีก 3 วัน ซึ่งเลี้ยวแต่เราจะเลือกนะ ถ้าดีที่สุดควรเรียนแบบ 5 วันไปเลย ถ้าจะไป MT หลายโครงการอยู่แล้วพี่รัก เดี๋ยวจะไปสาย banking เพิ่งจะเปิดมามี CIMB มี Tisco แล้วก็ของ TTB บางคนกำลังจะไป Final Interview แล้วด้วย ใครจะไปหลาย ๆ ที่แบบนี้ให้เรียน 5 วันหรือ 7 วัน แต่ถ้าใครบอกว่าจะเอา UMC ที่เดียวเรียนแบบแบ่งเฟสได้โอเคไหมเพราะฉะนั้นเลือกแบบไหนเลือกที่ใช่สำหรับเราโอกาสจะเป็นของคนที่พร้อม เพราะเมื่อเราเตรียมความพร้อมไว้แล้ว เวลาจะไปนำส่งเวลาจะไปส่งมอบทุกคนพี่รักจะบอกว่ามันจะมีความมั่นใจไอ้ความมั่นใจในกรรมการเห็นเขาก็ชัดเขาก็มั่นใจเขาก็เห็นคราบ manager ในตัวเรา เพราะฉะนั้นเลือกนะคะอยากได้ชีวิตแบบไหนเราต้องเลือกก่อนจะเลือกขึ้นทางด่วนโทเวกับพี่รักก็สมัครเข้ามา ในขณะที่ถ้าจะเตรียมเองจากเซตหนังสือใช้ได้เหมือนกัน 1598 บวกกับใครที่บอกว่าจริงๆ 1598 พี่รักไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันควรจะต้อง all in หรืออย่างน้อยสุดถ้าจะเรียนเองควรเรียนคอร์สเรียนออนไลน์ ซึ่งต้องเรียนแบบไหนบ้างแบบ combo set นะ combo set จะได้คอร์สเรียนออนไลน์ยังบัตร 3 ชั่วโมงคอร์สเรียนออนไลน์วิดีโอทีวี2ชั่วโมงและจะได้เซตหนังสืออีก2เล่ม เพราะฉะนั้นจะเลือกแบบไหนให้เลือกตามสิ่งที่เราอยากจะให้ชีวิตเราเป็นเนาะอยากจะ upskill ในระดับไหนขึ้นอยู่กับตัวเราเองถ้าหากว่าประเมินตัวเองบอกว่าเฮ้ยมีความมั่นใจมากๆและเติมอีกนิดเดียวก็พอเซตหนังสือนะเฮ้ยมีความมั่นใจแต่ว่าอยากจะเติมมากขึ้นหน่อย combo set เฮ้ยไม่มีความมั่นใจเลยแต่อยากจะได้มากหรือเฮ้ยมีของอะแต่ดึงออกมาไม่ได้ต้องเรียนสอนสด เพราะฉะนั้นประเมินตัวเองว่าตัวเองเป็นเฮ้ยไหนโอเคไหมเฮ้ย1เฮ้ย2หรือเฮ้ย3เพราะฉะนั้นปรึกษาเข้า MT ทั่วประเทศไทยได้ฟรีกับพี่ลักษณ์ที่หน้าโปรไฟล์ กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราสมัครคอร์สเรียนปรึกษาได้ที่ช่องทางเมื่อกี้ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น MT เข้าไม่ยากแค่ต้องรู้เทคนิควันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีค่ะ